คอยมาติดคนไข้ด้วยคนไข้ดึงแขนเสื้อขึ้นครับ
คนก็มี
วัดหน่อยสิ วัดให้หน่อย เท่าไหร่
36.9
ไหนดูสิ 3.9 เหรอ เออนะ ชื่ออะไรหนู ชื่ออะไรจ๊ะ เข็มสี่เหรอโอ้ดีจังเลยตาก็สิ เข็มสี่แล้วเหรอเหมือนกันผมก็เข็มสี่จบไปแล้ว พี่พ่อง เวลาเราหมุนเสร็จ
ตรองแต่มูลตัวเสร็จคือยืนจะจำไหม
อ๋อนั่นสิ ตอนเราหมุนอ่ะตอนก่อนที่เขาให้มันตีปิ๊บใช่ไหมครับมันหมุนอ่ะเวลาหมุนจะไม่ได้บอก
เป็นเดือนไว้ต้นอุ้ม
ทำกินหมูอารวาสเนอะเกียแมว โล เนี่ยอาคอเซ็นเตอร์ไม่เจ้าเลย
อ๋อก็เสร็จทารุใหญ่หน่อย
ประกาศตั้น
มาฉีดวัคซีน เจ็บไหมมันชื่อจ้ะปอเจ็บไหมพี่เจ็บไหมไม่เจ็บบอก ดีจังเนาะ งั้น ช่วยส่งเสร็จก็กลับ <coughs> มาฉีดเนาะ มาช่วยฉีดวัคซีน ใช่ใช่พารากินเลยมันจะได้159
สวัสดีแม่บางบูนของหมู่15ราดีมันจะมันฉีดวัคซีนเข็มที่3ก็เชิญใจโมวัดกับกรอกประวัติ นะครับถ่ายสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนมาฟังด้วยบัตร บัตรแรกก็แพ้เชื้อโมดาลบัตรที่บ้านหมู่บุญรำนี่เอ่ยบัตร เชิญด้วยบัตร
ทำไม ของใครถ่ายตาถ่ายรูปอยู่ถ่ายต้น
ครับ นี่ครับ
มันเป็นสีเขียวนั่นล่ะ เหรอโอ้ขอโทษขอโทษ อืม 145สูงไปไหม วัด ก็วัดก่อนพี่น้องวัดอันความดันก่อนที่จะไปฉีดวัคซีนเนาะ เข็ม3
น้ำหนักคือมันเด้งเนาะ คนใหญ่หน้าบ้านเงือบมุนได้
เท่าไหร่นะ12บอก
มันมี
60
เรียนชีพ
อันนี้ให้ยนดะเต็มที่สุดจาก
ต้องฉีดเข็ม3
มาฉีดวัคซีนกัน ก็เริ่มมาประปรายพี่น้องก็เป็นสิ่งที่ดีสำหรับ ฉีดวัคซีนก็ทำให้ประโยชน์ของเรา ไปไหนมาไหนก็จะได้แบบ มั่นใจอุ่นใจขึ้นนะคะ
ดักบ้าง
จาก130ไปอยู่94ไอ้คุมน้ำตาลนะ
คุมน้ำตาล คุมน้ำตาลให้กินผลไม้ ยัง ฉีดเข็ม3ยังไม่ถึง3 เดือนเลย
ก็เดียวปกติไหม ก็ปกติดีมากเลยความดันปกติ
882
น้ำหนักเท่าไหร่ล่ะเช็คด้วยครับ
บลาไหน อันนั้นกี่มืออากรอมก้อนมีลูกกระจอก
55
ไอ้เหลว นี่มันแม่นบ้าง
มีแม่นเต้ไว้หลังเก็บศพหรอ ไว้หลังเก็บศพไอ้คน
แคปเอาใหม่สิ
บันมากิโลอ่ะ เนี่ยนะนี่ อันนี้แม่นด้วยนะน้ำหนัก64
ตรง57เอง วัดความดันอีก
เตสำเนาถูกต้อง
เท่าไหร่ หาเองยาย <laughs> ก็มา
พูด160ถ้วนเลย
จริงเหรอ
2 3 4มาได้เลย
ก็ฉีดวัคซีนกันก็เป็นสิ่งที่ดีเนาะ ไม่เจ็บหรอกครับ
น้ำหนัก64 กิโล
ไม่
บัตรไหนพายเลย
ต้นว่านะ
เดี๋ยว
มาเพิ่มเติมแล้ว อายุเท่าไหร่ครับ 7 ปี มาเร็วไหนมา
โอ้ย
เข็มสามกล้องมาข้ามมาท้าย
ไปถ่ายภาพก็ได้เด้อนู่นน่ะตามไปตะคำ ได้รางวัลบอกผู้ใหญ่หนู โอ้ยนี่อะไรคือหม้อเหรอหม้ออะไร อ๋อหม้อปิ้งย่างดีแท้ มีบ้านหม้อเนอะหม้อปิ้งย่าง มันจะได้หาย ตอนที่อันมาดูสิ อร่อยไหมเนี่ย
พวกอ่ะกี่ที่ที่ตัวนี่คือกี่ทีเลย
ฉีดตีเต้าคุณหมอกินมาสอบประวัติ
ฉีดมุนเลย กล้อง
หอยจอใบบุญดอง
บัน 37.0
แม่น โอ้
7.0ห้ามกรุ่นเลยตัวโมตัวโม
อืม
ทุกคนเลยเนี่ยมันเรื่องว่าก็สว่างจะกูดรบเราเตรียมเลย แมว
อะไร
6.5
ไหว
ที่โยมออยเลย
วัดความดันก่อน <coughs> จะได้รู้ว่าเท่าไหร่เท่าไหร่ขึ้นเท่าไหร่ลดเท่าไหร่ ปกติไม่ปกติ ง่ายนะกินดูสิ อร่อยไหมเปรี้ยวกินไม่ได้หรอกมันเปรี้ยว อันนี้ดองไหมเหรอ
ไม่ได้ดอง
โอ้โหไม่กินได้หรอ
ไปแค่เฮ้ยปีเมษา
เออไปชู่
ไม่ได้ดอง
เดี๋ยววันถ้ามีกีฬาอีกไปสนุกสนุกสนุกแบบ วันนั้นอ่ะ ที่ปุ่งไอ้กีฬาที่อบต
อบตឆ្នាំទីបានទៅ
ไม่มีเกิด
เพราะอันจัดหน่อย
เออปีนี้ไม่ได้จัดปีที่แล้วไม่ได้จัดแต่ปีนี้ก็จัดมั้ง
รถมาชนะ
อืม
กินมันขี้ ไม่ต้อนรับ
โมเกตเฮ้ยเราปีไหนจบ นะครับหมู่15แล้วก็ หมู่10หมู่11นะครับมีการออกหน่วยฉีด19นะพี่น้องประชาชน ที่ยังรับวัคซีนไม่ครบตามนโยบายรัฐบาลคืออย่างน้อย ต้องได้3เข็มนะครับ เป็นการสร้างเสริมภูมิคุ้มกันให้กับตัวท่านเอง นะครับในการไปรักษาพยาบาลอะไรต่างๆนะครับก็จะต้อง มีการสอบถามถึง ประวัติ ในเรื่องของการรับวัคซีนโควิดนะครับ ฉะนั้นการรับวัคซีนก็เป็นอีกแนวทางหนึ่งนะครับที่จะเป็นการ สร้างภูมิคุ้มกันนะครับ ป้องกันการเจ็บป่วยด้วยโควิด -19 นะครับที่รุนแรงนะ บางท่านอาจจะเข้าใจว่าฉีดไม่ฉีดก็ติดนะครับแต่การติดโควิดถ้าเรามีภูมิคุ้มกันอยู่แล้วนะครับอาการมันก็จะไม่ รุนแรงถึงขั้นต้อง
อืมติดจี
เจ็บป่วยหนักใส่ท่อหายใจ
เดล
นะครับและ ถึงขั้นต้องเสียชีวิตนะครับ ฉะนั้นก็ฝากประชาสัมพันธ์ นะ ท่านใดที่ยังไม่ได้รับเข็ม1เข็ม2เข็ม3นะครับ ก็สามารถมารับบริการได้นะครับที่บ้านผู้ใหญ่หมู่15นะ วันนี้ทางรพ.สต.บ้านปรีงนะครับก็ ออกหน่วยให้บริการนะครับตั้งแต่ บ่ายโมงนะครับจนถึงบ่าย 2:30 นะครับก็ฝากประชาสัมพันธ์นะครับ สำหรับท่านที่ยังรับไม่ครบ3เข็มนะครับ การไปติดต่อรับบริการนะครับที่โรงพยาบาลต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลท่าตูมสุรินทร์นะ เขาจะถามถึงวัคซีนโควิดนะครับอาจจะต้องใช้เวลานานนะครับเนื่องจากว่าจะต้องมีการ ติดต่อหลายขั้นตอนนะครับนะแต่ถ้าท่านมี การผ่านการฉีดวัคซีนโควิดครบ3เข็มนะครับก็จะเป็น แนวพยาบาลที่สะดวกรวดเร็วนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ เพื่อสุขภาพตัวท่านเองนะครับ ฝากไว้นะครับสำหรับท่านที่ยังไม่ รับสัก1เข็มเลยนะหรือบางทีได้2เข็ม นะครับก็ขอให้มารับเข็ม3นะครับ ของหมู่15เราเนี่ยรู้สึกว่าการรับบริการความครอบคลุมของวัคซีน ต่ำที่สุดของตำบลบะนะก็ฝาก แจ้งเตือนพี่น้องประชาชนนะครับให้ สนใจใส่ใจนะครับเพื่อสุขภาพของตัวท่านเองนะครับโควิดก็ยังอยู่กับเราไปนาน
ซีโนแต่จะได้ไง
1 ตุลานี้ก็จะเป็นโรค ที่ต้องเฝ้าระวังนะครับปรับจากโรคติดต่อ ร้ายแรงนะครับมาเป็นโรค ที่ต้องเฝ้าระวังนะครับ ก็จะเป็นโรคประจำถิ่นไปแล้วนะแต่ว่าในการก็จะมีการฉีดวัคซีนกระตุ้นนะครับในเรื่องของวัคซีนโควิดนะ
ตากระกุญแจระบบบาน เนี่ยในซาลิงอ่ะอนุ
สำหรับคนที่ป่วยด้วยโควิด
โชควีนะตา
ก็ต้องรอ
นกได้โชคนะ
ให้ครบ3 เดือน
หมดเลยนะ
นะครับครบ3เดือนก่อนค่อยมาฉีดวัคซีนนะ
โอ้ยบรรทัดกีตามันจะได้โมบาน
เนื่องจากว่าเวลาท่านป่วยด้วยโควิดเนี่ยท่านก็จะมี
ทีนี้พอแต่มาติงในเตสปันโมตะดักไม่นั่นตา
ภูมิจากการเจ็บป่วยที่สร้างขึ้น
ดักพะโน
ตามธรรมชาตินะครับร่างกายจะมีการสร้างภูมิคุ้มกันขึ้น
ไปยกกนดเนี่ยบวานแบบนา
เบอร์ 14บ่
นะครับ พอ
ตีมัด
ระยะเวลา1 เดือน 2เดือน3
โยเบอร์ 17 หมดอ่ะ
แต่โน่เบอร์ 14 เลยเบอร์15 เลย
เดือนภูมิของท่านก็จะลดลงเรื่อยๆนะลดลง
ดิ้งโบยตาทุ่มเลย
นะนอโชคยัง
ฉะนั้นถ้าใครติดโควิดนะครับก็ความห่างในการรับวัคซีนนะครับก็อยู่ที่ คืออย่างน้อยต้องห่าง3 เดือนนะครับ
โอ้ เบอร์
เข้าใจด้วยนะครับ
ติงเกียร์สปันโมดะ
ทุกวัน
เจียว
นะเช่นเดียวกันในเรื่องของให้บริการ วัคซีนโควิด -19 นะครับ เป็นการอำนวยความสะดวกนะครับให้กับพี่น้องประชาชน
เจอเบอร์ที่ตุ้ยบังคับ
นะครับช่วงนี้โควิดก็ไม่ได้ว่าหายจากชุมชนเรานะครับมีผู้ป่วยเพิ่มทุกวัน นะครับเกือบทุกหมู่บ้านนะครับนะฉะนั้นก็ถ้ามีพบผู้ป่วยก็ต้องรีบ รักษานะครับอย่าปกปิดนะ บางคนป่วยโควิดก็ปกปิดตัวเองไม่รักษา นะครับ ออกไปนู่นไปไหน จากบ้านนะครับไป
ในโนใบแคร์
ให้แพร่เชื้อไปยังบุคคลอื่นนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ไม่ควรกระทำอย่างยิ่งนะครับ
นอกจากรุ่น เลย
ถ้าเราทราบว่าเราป่วยโควิดก็ต้องเฝ้าระวังกักตัวเอง แจ้งเจ้าหน้าที่เพื่อรับยาแล้วก็รักษาตัวเองนะครับ 7-10 วันนะครับตามมาตรฐาน แนวทางการควบคุมโรคนะครับในเรื่องของโควิด -19 นะ ก็ ฝากประชาสัมพันธ์นะครับเชิญชวนพี่น้องเรา มารับวัคซีนนะครับจนถึงบ่าย 2:30นะครับบ่าย 2:30นะ ที่บ้านผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่15นะครับ ก็ฝากประชาสัมพันธ์ให้ทุกท่านได้รับทราบนะครับก็คง จบการประชาสัมพันธ์เพียงเท่านี้ขอบคุณครับ